ไปยัง
โอ้เอา
ไปอ่ะโอ้โห
ตำหัวมีดห่างเมื่อวานนี้เขาได้กันไปตั้งยี่สิบสามสิบโลผมมา
เอา บอกว่างเออฝนตกเนาะวันนะ
เบอร์สามสิบประมาณยี่สิบห้าโลนี่นะ ได้แล้ว ปลาปลาเห็นไหม
โอ้น้ำไปไทยเพราะ
เออ
เนี่ย
ว่าบดไปอีกสอง
ปลาหลุดแล้ว ติดบนนั้นแล้วว่าว่าว่า
น้อยปาก
ติดขี้หินเนาะ <laughs> ติดบังขี้หินเนาะ
ว่าเนี่ยเหยื่อดีมันเห็นถุงซื้อมันกินเห็นบ่
เดี๋ยว
เห็นถุงเหยื่อเสื้อน้ำบดคันอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราได้ลงแล้วตีอย่างกระซังอะ
มา
ลงแล้วตีกระซังอะไปพุ่นก็
ลงแล้วลงแล้ว
ได้ได้ได้หลายหรอวะ
สองตัวละอันนี้
เหรอ
โอ้ เอาสูตรสองเลย เอาสูตรไม่มาก็จะเอาสูตรนั้น
ปลานิลใหญ่
ไป
โอ้ยได้ยินข่าว ได้ยินข่าวอยู่
แล้วก็นักข่าวก็นะ
<laughs>
จะไปชิงได้อย่างไรก็ตกอยู่เจ้าเดียว
วันนี้ไปเก็บปลาอยู่
เนี่ยตั้งแต่เมื่อก่อนนี้เด็ด นี่แต่บอกให้
ไม่มีใครเลยตกอยู่คนเดียวอ่ะมันก็กินสิมันจะมันจะไปกินที่ไหนอ่ะ
เหรอ เหรอ
ไปบอกซื้อสูตร
ไม่ ไม่มีที่จะกินแล้วใช่ปะ
ไปบอกไปซื้อสูตรแต่ยศมาไปเห็นแต่ตอนใส่ปลาร้าก่อน
หรือปลาร้าแล้วก็อันนี้เด้อ
อะไรอย่าง
ขี้มะพร้าว
บอก
ขี้มะพร้าว
โอ้
ใส่แก้วบองผม
โอ้โหสูตรที่มะพร้าวนี่ว่า
ปลาร้าปลาร้าอย่างยี่ห้อปลาร้าแม่ประนอมเนอะมันกินเบียร์
ปลาร้า ปลาร้าเองเฮ็ดเองนะ
ปลาร้าเองเจีโอ้
เออ
ต้องปลาร้าต้องปลาร้า
จะว่าแหงแล้วมีได้ยินว่าเปิดเผยสูตร
ต้องปลาร้าออยด้วยนะมันถึงจะกินนะ
เออ เอ๊ะแล้วกันอย่างอีกเนาะ
ปลาร้าออยด้วยนะมันถึงจะกินนะ
ถ้าที่ไรยังดีดิ
ไม่เป็นไร ไม้ดิไปไปทั่วที่เลยนะ ไม่เป็นไร มันดึกถึงไม่ตก ไม้มันกินเหรอ เออเป็นไรหรอกเป็นไรหรอก ไม่ใช่ปัญหาหรอก
ไม่มีแล้วตรงเนี้ยเอาไปหมดแล้วเมื่อวานเนี่ย
ใครเอาไปหมด
เมื่อวาน
เมื่อวานนี้เอาไปหมดแล้วไม่ต้องซื้อ
วาน เอาไปหมดแล้ววาน
กี่
เหยื่อแล้วพี่
คนเดียวอะ
กี่โล
โลฮะ
สามสิบสามสิบโลอ่ะ
โอ้ไปเอาตรงนู้นแล้วทีเนี้ย
เอาเอาเอา
โอ้สามสิบโลเลยมาจากบ้านด้วยอะกิโลสามสิบโลขี่รถมาเนี่ยโล
มึงกระเป๋าพายทิ้งทิ้งกระเป๋าพายไว้หน่อยบอกเนี้ยปลากินอะไรอ่ะ
เออ
เอาฮอตกระเป๋าพายวะ
<laughs> ได้แล้วติครับเนี่ย
บ่เป็นล้มยังมาเจ็ดแล้วเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวสวยเศร้าเลย
เหรอ โอ้ย
ลงไปติดกันแล้วนะ
<laughs>
มองละสองหลังสามหลัง
เอา เปิดอย่างนั้นก็น่า มานอยู่บ่ มานอยู่ครับ
มาโย
มานอยู่ ได้จักโลละ
ขอแล้ว
<laughs>
มานั่ง ได้
เนอะ
หาได้สองไม้อย่างนี้
ลงจากหลัง สิบ
ว้า
แค่นี้ดิ แล้วหันเด็กของใคร
ของเพิ่นหูนะหูนะของรถยนต์นะ
โอ้ โอ้โอ้มัน
นั่นก็เมียนเนาะของเพิ่นนั่นน่ะ
โอ้มันตกไปไงวะ
เมียนเห็นมาเห็นตกไปใหญ่
นะ
เนี่ยหาได้สองตัวสองแต้ม
นะ
ปลาตะเพียน
ตัวใหญ่ปะ
มีเนี่ยต่ำๆนี่
สามนิ้ว ไซส์สามนิ้ว
แม่น คนเดียวเพิ่นบ่เป็นสิบกว่า พัน
โอ้บ่พุ่นติอันยังไม่ได้เอาลงอีกนะ
อืม นี่ท่านก็เจ็ดหกเจ็ดแปดแล้ว เก้าแล้ว
สิบกว่าลัง
อยู่ไหนอยู่รถท่านนี้
สิบกว่าขั้นป่าขึ้นดีจัง
เมื่อวานนี้เดี๋ยวได้มาบ่
บ่ มีฝนนะเมื่อวานเนี้ยมาเอาพี่พี่บ่ตกหรือ
อ้าวมีคนบอกว่าเนี่ย
เอ้าอยู่พี่บ่ตกนี่
โต
โอ้อยู่บ้านผมตกแหงจังกว่า
บ้านค่อยกับบ่ปานใด
โอ้อันนั้น ขนาดทั้งฝนทั้งลม มันโซกโอ้ย หนักมันโซกอะนี่มันบ่ใช่ตกกว่านี้
ตกก็ฮักตกบ่แห้งดอกนะ
อันน่ะตกพอใหญ่ๆนะ
อืม
โอ้ฝนตกบนทั่วฟ้า ทั้งลมทั้งฝนว่าเนี่ยไว้ในส่วนหักเต็ม
ก็ อย่างที่ว่าบ้านอันนั้นจังหวัดไหนน้ำท่วมเราบ้านเราบ่มีฝนนะ
จังหวัดใดทางใต้ที
อืมบ่แม่นทางใต้ดอกทางนี้เด้อ
ใต้หรืออีสาน
ทางนี้
เอ๊ะนี่เฮ็ดจอมกุ้งติฮะ
อันของอันนี้ก็ อัน เขาเรียกหยังก็
ของหยัง โอ้ อีโง่ติ <laughs> อันนี้ไงกับดักดักปลา
ของยามนะ
อ๋อ ปลาอันยี่สกมันขึ้นดีจังก่อนเนี่ยบนเนี่ย
เมื่อก่อนนั้นไปคุณโอ้ยไปยี่
โอ้ปลาอย่างขึ้นอ่ะวะ
ไป ขึ้น
ปลาขึ้นดีจังอ่ะมือเนี้ย
ปลายี่สกปลาสวายขึ้นวะบ่มบ่มบ่มโอ้พอมีปลาน้อยเข้ามาเงียบปิ๊ดเลยล่ะ
อันนะ <laughs>
ปลาใหญ่เข้าแล้วมัน
ปลาใหญ่เข้าเบิดแล้วปลาน้อยอ่ะ
บ่เข้า
ก็นี่เบิดนะ ยิ่งเป็นปลาสะโดยิ่งเป็นปลาอัน หยัง ตองไก่เด้อ ปลาน้อยบ่เข้าเลย โอ้ยตะลามออกอีกแล้ววะ ผมมาทายน้ำเพิ่น <laughs>
นี่ก็
ทายปงปลา
ได้จะเกี่ยวหรอก
เห็นบ่ครับ
น้ำมันขึ้นลงไปได้เลย
โอ้ยโอ้ย
หมดได้ได้แค่
อ่ะบุ้งบ่ได้แค่ที่ โอ้โห
บ่ว่ามึงนี่ไปผมก็บ่ได้ประมาณมึงงวดแล้วนี่ตอนนั้นเจ็ดแปดมือเนี่ยเบิ่งแค่นี้
เนาะ
แต่กระบูตัวเดียว มันเขาใช้หนังรัดหน้าได้นะ กับไอ้ไปแท้
ปลาบึกเป็นปลาบึกเป็นตาเข้าบ่
ป่ามันตื้น ฮะ
ปลาบึกเป็นตาเข้าบ่
โอ้มันบ่เข้าหรอกป่าพวกนี้
น้ำตื้นน้ำตื้นโพดดิ
มันบอกว่ามันตื้นมันบ่เคยเข้าเพราะมันเป็นกระสังปลานิล
เนาะ โอ้
ใช่ปลานิล
เออเนี่ยเขาเอิ้นกระสัง เออ
กระสัง
เออ
เออเอิ้นกับเพิ่นก็บ่เป็น
คอนโดมันอีกต่างหากนี่โง่ โง่เขาก็เอิ้นนะ
คอนโดอีโง่
นี่เขาก็เอิ้นอีโง่คือกันกระสังเขาก็เอิ้นแต่คอนโดบ่แม่น
เออ
คอนโดมัน อันนั้นอันนึงก็มันเข้าหลายทาง
เป็นสั้นเป็นสั้น
คอนโดนะ
เป็นห้อง
อันนี้เป็นคอนโดกระสัง นี่กดไทยมันตรงนี้บ่มันกระพุ้นว่าไทยเป็นหลักอยู่
อ๋อ
แล้วพุดขึ้นไว้เนาะมันเอาขึ้นเรือทีเดียวรถบ่ไหวนะ
อืม
หนักได้
โอ้โห
คิดว่าอยู่ตรงนี้
โมเมน
พุ่นตี
ฮะ
อยู่ใส่พุ่นติวะ
โอ้นอกเป็นหลักอยู่นะ
โอ้ ก็นึกว่าบน
ไม่คิดว่ามึงนี่
นี่ตัดฟุตไว้เมื่อวานนะ
โอ้
ใส่กระสังนี่นะ โอ้โห นะ
ตัดมาทิ่มไว้อันนี้
อืม น้ำออก
โอ้หอยจุบ ตัวใหญ่ดีกว่าแล้วเนาะ ตัวพอกิน
โอ้ยงงงพักให้ โอ้ย
พอลงข้าง
ไอ้เหล็กนะ
เอาใบพุ่งใบพร้าวมาลงไว้สิบดีที
โอ้ดีจังเนาะแล้วมันได้กินบ่ละกับเขานะ คนลงนะ
<laughs> ใบพร้าวต้นบักกุ้งบักกอ
เออ ใบมะพร้าวนี่เราตัดงูแล้วล่ะใบมะพร้าวอะ
อันน่ะ ต้นบักกอกินดีจังก็บักหอยอะ
เมน
โอ้หลายจังเนี่ยบน พี่เหรอบนมือทางนั้นนะ อืม ง่ายกว่าโอ้เนี่ยทางล่างเต็ม
เอาเหี่ยวให้กัน
เนี่ย แถวนี้พอ น้อยๆพอ
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้เหี้ยอีกอะ
อืม โอ้ยเห็นยักษ์เงาะมันเราบ่ได้กินได้แค่หรอกแต่ให้เก็บไม่เห็นนะ
<laughs>
ใส่น้ำพุนี่นะ
โอ้เหี้ยอีกอะ
เก็บเอาน้ำพุกลังให้มีบ่ได้กินอยู่ดิ
ได้กินอยู่
ได้อยู่ดอก
แต่บอกคุณบ่มีเลยนะมันเป็นหินเนี่ยเหรอ
อืม
มีมีอยู่เนี่ยไปนะต้องทำรังเหรอ ไปคุณบ่มี
ผมว่าต้องเอาใบมะพร้าวดีกว่า
เดี๋ยวมะพร้าวเราโอ้ย อีหลักขึ้นเลยบ่สำคัญสำคัญคนนี่นะมันยีหันได้มันบ่
ให้สิร่นก่อนเอาดิ
มันบ่มันล้นที่คนในยาวก็นะ
คนนั้นอยาก
โอ้โหคนรักอะ
เออ
เขาเอามาไว้เขาก็มาเอานะ
เมนก็คือนี่นะกระสังนะเอาบ่ได้มาหิ้วกระยามมันก็ยก มวนแห่เนี่ยมงมห้วยมันยกกันนะ
อืม หมูลงน้ำมันน่ะเนาะ
ไปอย่างอยู่เขาเขาก็บ่ยังละตีน่ารักมันทอดเหมือนนะ
บ่
บ่เลย
เอาสิย่ามบ่น่ะล่ะ ย่ามบ่ เหรอ ทางนั้นนะไปวานแห่ได้ดีอะ ว่าทางเกาะบ่ ป่าขึ้นทางนั้นดีจังเนาะ
น้ำขึ้นหน่อยนึงก่อนนะ
อันน่ะน้ำขึ้นหน่อยนึง
เว้นเจ้ามือเด้
มืออื่นออกเหรอนี่จะหาออก
โอ้มือเว้นมือ
ทีเดียว มันห้อยนะ
<laughs>
มันห้อยหินเลย
ซุ่มอยู่เสียจังเลยบ่ดิ้นน่ะ <laughs>
ถังเก่าเขานะ
โอ้หอยหลายอยู่เกาะหลายอยู่ขึ้นมาสูงๆโอ้หลายอยู่อันอยู่
โอ้เอาหน่อยอะ
ไหนอยู่นะ
หลาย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 กว่าอันนี้
ฟังเอานี่น่ะ มันก็ฟังนะ
ได้หลายขีดอยู่นั่นนะหอยอะ นี่ก็ยังดีเอ้ยบ่ได้อย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่ง
ไม่ได้หาเอานี่นะเรามาก็บ่ค่อยเอาหรอก
บ่
บ่ค่อยมีเวลา
อ๋อ
เดี๋ยวก็โรงเรียนบ่ปิดก็ฟ้าวไปส่งหลานเด้
ครับ
ไปโรงเรียนไปเลี้ยงอาหารเด็กศูนย์
อ๋อ
ออกตะเวนนี่ก็ฟ้าวไป
ครับ
เนี่ยขับรถบ่เป็นนี่
<laughs>
บ่หัดเด้อก็บ่หัด
หัดก็ได้ขับไปเอง
เออเขาก็ได้ไปอย่างงานไหมสั่งไหมเด้ เขาปินก็ได้ นี่ออกตะเวน
เอาเอาเอาปลาลากอ่ะ ลากไปได้ ติดบ่
บ่อยู่จ้ะ
โอ้ ลากไปทาง
ปั๊บปั๊บปั๊บบ่ได้เบิ่ง
<laughs>
ได้ยินเสียงอยู่เราก็ได้เลี้ยวเข้ามาเบิ่งหนัง
ตัวใหญ่เติบนะนะ
อืม
แม่นตัวบวนอยู่ให้ถิฮะ เห็นบวนขึ้นวันนี้ก็ตัวนึง ปลาคอวะ ฮะ ปลาบัก ปลาปากโอ้ปลาปาก
ปลาบ้าคือ
ปลาบ้า
อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ปลาบอกน้ำจืด
โอ้ปลาปลา
อ่า คล้ายๆกับปลากระบอกน้ำจืดนะ
ปลากระซุบ กระซุบ อันเดียวกันบ่
เออกระสู้เขาละ แต่แถวบ้านเราเขาเอิ้นปลาบ้า
ปลาบ้าปลากระบอก
อืมปลาบอก
เดี๋ยว
ปลาบอกน้ำจืด โอ้ย ก็ว่าต้องตัวใหญ่นะคะอันนี้จะว่า นั่นน่ะ
เปลี่ยน
เด็กจนงางๆอ่ะ
โอ้ ตัดเสียได้นะวะ
ทางไปเบิ่งปลากระบอก
หลุดไปแล้วแห้งแห้งแห้งมากินยาก
คันบ่ค่ะเสียงนี่เนาะไปไปได้เนาะ
<laughs> เดี๋ยวบ่ลากคันไปกลาง <laughs> น้ำบัว โอ้ถ้าดึงไปข้างหน้าลากคันไปรถอ่ะนะ บ่หาเสียกมัดไว้ดิ
นี่แหละ
<laughs> มัดมัดไว้แล้วบ่ โอ้นึกว่าบ่ได้มัด
คันบ่ได้มาก็ไปพุ่นแล้ว
<laughs>
หลังเดียวได้แกงรถนะ
ฮะ
หลังเดียวได้แกง
ได้แกงแล้วบ่
มีเสียงปัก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 คือกัน
ได้ยินอยู่
เออจะได้ยินปะ
ได้ยินอยู่
เออก็เหลียวเบิ่งแต่คันเบ็ดนี่มันได้เหลียวเบิ่งสิ่งเหลียว เออป่าฮะนะ
โอ้ ปลานิล ไปหางปลานิล โอ้
ดูที่คนบ้าเดินรอบอ่างแล้ว เรียกก็ยังไม่กลับมาเลยนะ โอ้ดูแลกันเด้อเสียสติกันง่ายๆเด้อ
<laughs> ไปไปเรื่อยดิ